ไอทีประจำบ้าน สวัสดีครับ คลิปนี้มีดิจิตอลทีวีสินค้าทางเลือกมารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นทีวีแบบดิจิตอลนะครับ ไม่ใช่สมาร์ททีวีนะ สามารถที่จะเอามาใช้งานกับกล่องทีวีได้เลย ถ้าเกิดคุณมีกล่องทีวีอยู่แล้ว เช่น ที เอ็กซ์ เก้าสิบแปด หรือกล่องทีวียี่ห้ออื่น กล่องทีวี เอ ไอ เอส ทู อะไรพวกนี้ครับ สามารถซื้อดิจิตอลทีวีแบบนี้มาต่อใช้งานได้ สามารถเสียบ ยู เอส บี เล่นหนังเล่นเพลงได้ครับ แล้วก็มีอื่นๆด้วยนะ กับเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าๆ เครื่องวิดีโอเก่าๆ มีพอร์ต เอ วี ให้เชื่อมต่อนะครับ เป็นสินค้าราคาไม่แพง เป็นสินค้าทางเลือกจากจีนนะครับ ตัวนี้ก็ลักษณะของกล่องก็มาแบบนี้เลยครับ เขาแพ็คสินค้ามา แล้วก็มาดูหน้าจอนะครับ ผมใช้พื้นที่เล็กน้อยในการรีวิวนะ ต้องขออนุญาตด้วยนะครับ เพราะว่าผมอยู่อีกที่หนึ่งไม่ได้อยู่ที่ห้องสตูดิโอนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ผมจะให้ดูลักษณะทั่วไป ตัวนี้เป็นสินค้ายี่ห้อ EXPOSE นะครับ EXPOSE ก็เป็นสินค้าหลายอย่าง เป็นสินค้า ไอ ที มีจอด้วย มีอุปกรณ์ Accessory ด้วยนะครับ ลักษณะของเขาก็เหมือนตัว Smart ที วี เลยครับ Smart ที วี ก็จะเป็นแบบนี้ เขามีหลายรุ่นนะครับ เขามีทั้ง Smart ที วี แล้วก็เป็น Digital ที วี ตัวนี้เป็น Digital ที วี นะ จะไม่ได้มีแอปพลิเคชัน อย่างเช่นพวก YouTube อะไรให้ดูนะครับ ด้านหลังจะมีช่องที่ให้แขวนได้ด้วย สามารถที่จะแขวนผนังได้ น้ำหนักก็ถือว่าไม่ได้มากเกินไป แต่ก็จะหนักกว่า Smart ที วี นะ Smart ที วี เนี่ยเขาบอกกว่านี้ แต่ตัวนี้เป็น Digital ที วี ก็หนักขึ้นมาหน่อยนะครับ ด้านหลังเขียนว่าเป็นยี่ห้อ EXPOSE สเปคก็ตามนี้ครับ กินไฟ เจ็ดสิบ วัตต์นะครับ ข้อมูลอื่นๆก็ตามนี้ ปลั๊กที่ให้มาจะเป็นปลั๊กขากลมนะครับ สายไฟก็ไม่ได้ใหญ่มาก ทีวีกินไฟไม่เยอะอยู่แล้ว แต่ว่าขากลมนี่ก็ขากลมแข็งแรงดีนะครับ ทีวีถือว่าทำได้โอเคครับ ขนาดไม่หนานะ เป็นขนาดบางๆประมาณ สอง นิ้วนะครับ ก็ทั่วๆไปทีวีปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นดิจิตอลทีวีหมดแล้วค่อนข้างบางนะครับ ทีวีรุ่นนี้มีลำโพง สอง ตัวนะครับ ลำโพงตัวแรกอยู่ตรงนี้ ลำโพงที่สองอยู่ด้านนี้นะครับ มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ต หนึ่ง สอง มีพอร์ตที่เป็นคล้ายๆกับพอร์ต Coaxial Out ด้วยนะครับ แบบนี้ แล้วก็พอร์ต ที วี อาร์ เอฟ สมัยก่อนนะครับ ก็รู้สึกว่ารุ่นนี้จะออกมานานแล้ว เป็นสินค้าทางเลือกเท่านั้นที่ทางร้านเขาเอามาวางจำหน่ายสำหรับคนที่มีอุปกรณ์เก่าๆ หรือต้องการเอาไปใช้ฟังก์ชันแค่ต่อกับ ที วี Box นะครับ ฝั่งนี้จะมีพอร์ต วี จี เอ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ด้วย กับโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้เป็นพอร์ต เอ วี นะครับ เอ วี ต่อกับเครื่องเกมเครื่องสมัยก่อนนะครับ ก็ถัดมาจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ครับ ตัวนี้จะมี สอง พอร์ตนะครับ ยู เอส บี หนึ่ง ยู เอส บี สอง ผมทดสอบแล้วสามารถใช้กับ SanDisk แบบนี้เสียบเข้าไปก็สามารถที่จะเล่นวิดีโอได้เลยนะครับ ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือ Full เอช ดี ก็สามารถทำงานได้นะครับ โอเคมาแล้วครับ เป็นยี่ห้อ EXPOSE นะครับ มีสินค้าอยู่ค่อนข้างเยอะ ก็อยู่ที่กล่องของคุณนะ พอเปิดขึ้นมาเขาจะจำโหมดเดิม โหมดเดิมที่ผมใช้ก็คือเล่นไฟล์จาก ยู เอส บี Drive นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะออกไปภายนอก คุณก็กดที่ปุ่มครับ จะเลือกเป็นตัวไหนก็ได้ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ได้ ง่ายสุดในการกลับไปที่ เอช ดี เอ็ม ไอ ถ้าเกิดเรามีกล่องทีวีก็กดปุ่มนี้ครับ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เลยนะครับ สามารถกดเลือก เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ก็ได้นะครับ ตอนนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ของผมเนี่ยเป็น Apple ที วี นะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นรีโมทตัวนี้เป็นรีโมท Apple ที วี ครับ กดใช้งานตามปกตินะครับ เข้ามาที่เมนูประมาณนี้นะครับ กดใช้งานรีโมท Apple ที วี ได้เลย ตามนี้
Pink in your area. 보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 에이비씨 도레미 만큼 착했던 나.
ก็ต้องขอบอกว่าตัวนี้จะไม่ใช่สมาร์ททีวีไม่ได้มีฟังก์ชันในการเล่น YouTube หรือเล่นอื่นๆ เขาจะมีเมนูเฉพาะให้เรากดนะครับ เริ่มด้วยการเลือก Input ครับ ถ้าคุณเลือก Input ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ปุ่ม Input นะ ผมจะเลือก เขาจะให้กำหนดว่า Input จะมาจากไหนนะครับ สามารถที่จะเลือก Input เป็นแต่ละตัวได้เลยนะครับ ผมจะกดวนไปเรื่อยๆ แล้วก็เลื่อนลงครับ ตรงนี้จะมีปุ่มควบคุมอยู่นะครับ เลื่อนลง เอ ที วี Enter อ่านี่นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณทีวีนะ ถ้าเป็นทีวีดิจิตอลก็จะรับสัญญาณมานะครับ Input เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ก็คือ Apple ที วี ที่ผมเพิ่งต่อไปนะครับ พี ซี ไม่ได้ต่อนะครับ พี ซี ตัวนี้จะเป็นพอร์ต วี จี เอ นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับพอร์ต วี จี เอ ของ พี ซี ได้ จริงๆ สมัยเนี้ยเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หมดแล้วแหละนะครับ แล้วก็ถัดไปเป็น Media ก็คือ ยู เอส บี หนึ่ง ยู เอส บี สอง นะครับ ยู เอส บี หนึ่ง ผมเสียบไปแล้ว ลองดูครับ โอเค เขาจะมีให้ฟิลเตอร์อยู่เป็นแอปนะครับ จะดู photo ดูรูปก็เลือกที่ หนึ่ง ฟังเพลง เอ็ม พี สาม ก็ที่ สอง Movie พวกไฟล์ เอ็ม พี สี่ ก็เป็น Movie นี่นะครับ กดโอเคครับ อ่ะแสดงว่าไม่มีครับ เขาเขียนว่า no device ด้านบนนะครับ แล้วถัดไป ผมเลือก Input ใหม่ แสดงว่าผมเสียบ ยู เอส บี สอง ครับ Enter อ่ะ ยู เอส บี สอง มีแล้วนะ กดโอเคเพื่อเลือก Movie ครับ โอเค เขาก็จะมีให้เห็นว่ามีไดซีนะ ตัวนี้กดเข้าไปข้างใน มีโฟลเดอร์เหล่านี้ครับ ผมจะทดสอบความชัดด้วยการเปิดภาพยนตร์ เปิดซีรีส์นะครับ ผมดาวน์โหลดตำรับแม่มานะครับ เอาไว้ดูที่บ้านเพื่อความสะดวก เป็นไฟล์ที่ค่อนข้างชัดนะครับ เป็นไฟล์ Full เอช ดี อย่างชัดเลย พอมาดูในทีวีเครื่องนี้ เรามาดูกันว่าเขาจะชัดแค่ไหน คือสุดๆได้เท่าที่คุณเห็นนะครับ อ่า นี่นะครับ ผมลองเล่นแล้วนะ ผมจะปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะมีเมนูให้ควบคุมอยู่ด้านล่าง ตรงนี้ คุณสามารถควบคุมรีโมทได้นะครับ
ไม่เอานะคะ เลิกขนตาปลอมขนตาแมลงสาบแบบเนี้ยถ้ามีช่างแต่งหน้าคนไหนมาติดให้เราก่อน
อย่างที่เห็น ลองดูว่า เขาโชว์อะไรบ้างนะครับ
เราแกล้งแล้วค่ะ เราต้องรีบแต่งเสร็จทันที
ด้านบนคุณลองดูสเปคนะตลอดแม่ตอนที่หนึ่ง
แต่ถ้าอยากจะเป็นนางเอกสายหวานนะคะ
เป็น resolution
ติดแค่นี้
หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ด้านบนตรงนี้นะครับ
ก็พอ แบบนี้
ก็ยืนยันว่าเป็นไฟล์ Full เอชดีมาแน่นอน
แต่งหน้าสำหรับลุคงานเช้าเนี่ย
ส่วนเรื่องความชัดก็ลองดู
แบบ outdoor แค่ผิวของเรา
พี่สีนะครับว่าเขาจะ
วาว สวยสุขภาพดีแต่ถ้าอยากจะเป็นสายฝอก็แต่งตาเข้มแล้วก็ปากออก
ชัดแค่ไหนลองดูเวลาเขาซูมนะ
แต่ว่าวันนี้สีอยากจะเป็นสายเกาค่ะ ก็แต่งตาอ่อนแล้วก็ปากสีชมพูโดดเด่นค่ะ คอนซีลเลอร์ค่ะ
ลองดูชัดๆครับว่าความชัดได้แค่ไหนนี่คือ Full เอช
ตา ขอบปากของเรานะคะ
ดีแล้วนะครับ
แล้วใช้นิ้วของเรา blend กบขอบปากจริงของเรา ใช้ลิปสี nude matte ทาไปเลยค่ะ ให้เต็มปาก แล้วก็นิ้วของเราเนี่ยแหละเบลอมันไป ใช้ลิปติ้นสีชมพู แตะเข้าไปที่กลางปากของเรา และอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือ cotton bud นี่เอง เราก็เกลี่ยๆเข้าไปจากกลางปากออกมาจากข้างนอก
ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ทีวีทำได้ดี แต่ก็จะไม่ได้ชัดแจ๋วเหมือนของราคาแพงนะ
เป็นอะไรมากไหมลูก ไม่ค่ะแม่ ไม่เป็นอะไรนะ ค่ะ โอ้ยดีแล้ว
ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะดีแล้วลูก
เนาะ ดีแล้ว นี่เฉินตู ดูสิเห็นไหมแม่คิดแล้วเชียวฮะว่าเจ้าสาวเนี่ยแต่งตัวแค่นี้ไม่ได้ ต้องใส่ให้เต็มเคร รื่องประดับต้องเต็ม กำไลแหวนนารา ค่ะ มา เอามาเปิดเลย มาลูกมา ใส่ทั้งสองข้างเลย
ไม่ ไม่ต้องไม่ต้อง
หืม ต้องสิ แต่งชุดแบบนี้นะ เครื่องประดับต้องครบ ต้องมีกำไลต้องมีแหวน
แม่ครับ
ใส่ใส่ใส่
แม่ครับสีเขาคิดมาดีแล้วว่าเนี่ยคือสวยแล้ว total look แล้ว ตื่นมาแต่งตั้งแต่เช้า นารา เก็บ
ค่ะ
ทดสอบมุมครับ ผมเอียงมาด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็ยังดูได้ ตรงนี้ด้านข้างแล้วนะ ถือว่าโอเคครับ ลองอีกด้านครับ ผมจะดูมุมเอียงนะ เอียงมาเยอะๆนะครับ เอียงขนาดนี้ก็ยังสามารถที่จะดูได้ครับ แสดงว่าจอก็ค่อนข้างโอเคครับ ถ้าต้องการหยุดดูก็กดปุ่ม exit ได้เลยครับ exit ออกมานะครับ ก็ออกมากลับมา แต่จะไม่มีหน้า home นะหน้าแรกเหมือนพวกโปรเจคเตอร์ smart projector ที่เราสามารถเลือกเมนูได้ไม่มีนะครับ พอถึงขั้นตอนนี้กด exit ออกไม่ได้แล้วครับ ถ้าเกิดว่าต้องการเปลี่ยนก็เปลี่ยนที่ input ว่าเราจะดูจากอะไรนะครับ เปลี่ยน input ใหม่ เปลี่ยน input ไปที่ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง แล้วก็ต้องกดโอเคครับ พอกดโอเคก็จะกลายเป็น ที วี Box หรือ Apple ที วี นะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะใช้ ที วี Box ของอะไร ที เอ็กซ์ เก้าสิบแปด ของยี่ห้อ EXPOSE เหมือนกันก็ได้นะครับ ก็จะต้องเป็น ที วี นะ อย่างตัวนี้ก็กลับมาที่ตรงนี้ สามารถที่จะต่อเป็นจอทีวีเสริม เป็นส่วนอื่นๆก็ได้ ผมรู้สึกว่ามันก็สะดวกดีนะครับ สามารถที่จะใช้งานทั่วไป อย่างตรงนี้ก็มี เอ ไอ เอส ที วี นะ ผมก็สามารถดูทีวีจาก เอ ไอ เอส นี้ได้นะครับ เข้ามาที่ทีวีครับ
เขาอาจจะยังไม่แก้ไขก็ได้ฮะ
ก็เลือกดูตามทีวีที่ชอบครับ อ่า นี่นะครับ ผมจะลองให้ดู
ฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสอง
ว่าชัดแค่ไหน
อยู่ตรงนั้นพอดียังไม่ได้ออกจากจุดนี่ไอ้แหกด่านไปนู่นแล้วนะแหกด่านไปนู่นแล้ว
ดูทีวีดูละครนะครับ
ขอย้ายบ้านได้ป่าวะ
ก็ถือว่าโอเค
ทำไม แกกลัวไง
ใช้งานได้ดีไม่มีสะดุด เรื่องภาพเนี่ยโอเคครับ ไหลลื่น smooth
แกไม่เห็นบ้างนี่ รู้ทำไม อะไรกันนักกันหนา
ผมจะลองเปิดรีวิวที่ผมเพิ่งรีวิวไปเป็นภาพชัดแบบ Full เอช ดี นะครับ โฆษณานี้ก็โอเคชัดแจ๋วนะครับ
ยาสีฟันเทพพันใช้นิดเดียว หลอดหนึ่งใช้นานจนลืม คุ้มจริง ๆ ครับ
มิชลิน มุ่งมั่นคิดค้นนวัตกรรมเพื่อใช้บนท้องถนน ด้วยการออกแบบยางที่ยืดอายุการใช้งาน
อย่างที่เห็นผมรีวิววิธีการเข้ารหัสนะครับ จากจอคอมพิวเตอร์ที่เป็น Full เอช ดี นะ ก็สามารถที่จะเห็นขนาดของฟอนต์อ่านตัวหนังสือออกนะครับ หลายๆอย่างก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ดีนะครับ ถึงจะไม่ perfect สุดๆ ก็ถือว่าทดแทนได้เป็นสินค้าทางเลือกราคาไม่แพงนะครับ ทีวีเริ่มต้นที่ราคา สองพันสองร้อย บาท ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับสำหรับท่านใดที่มีงบไม่เยอะ ตัวนี้ก็น่าเล่น แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการคุณภาพจริงๆ คุณก็ข้ามไปเล่นรุ่นที่ราคาแพงกว่านี้นะครับ ตัวนี้ก็ขออนุญาตเอาสินค้าราคาถูกมารีวิวไว้ให้ เผื่อใครกำลังมองหาสินค้าทางเลือกที่พอใช้ได้ อีกส่วนหนึ่งคือลองสอบถามไปยังร้านค้าถึงเรื่องประกันด้วยนะครับ ประกันเขามีให้แต่ว่าประกันเนี่ยต้องดูความน่าเชื่อถือของร้านด้วยนะ Expo เห็นเขาขายสินค้าเยอะมากมาย ลองสอบถามว่าประกันที่ไหน แล้วส่งเคลมที่ไหน เวลาเป็นปัญหาติดต่อยังไง อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่คุณจะต้องพิจารณาก่อนสั่งซื้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าในมีคำถามต้องการให้ทดสอบตรงไหน หรืออยากได้ข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ เดี๋ยวผมจะรีบหาแล้วมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ